ปลาสลิดทอดกรอบเป็นการแปรรูปจากปลาสลิดแดดเดียวอีกทีหนึ่ง ซึ่งสำเร็จรูปกว่ารับประทานได้เลย อร่อยสมชื่อปลาสลิดบางบ่อ โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ นำปลาสลิดแดดเดียวมาหั่นเป็นชิ้นๆ นำไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนด้วยไฟกลางจนปลาสุกกรอบ อย่าทอดนานจนเกินไป เนื้อปลาจะมีรสขม นำไปบรรจุใส่ในภาชนะ ปลาสลิดทอดกรอบ สู่การพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้ากับมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค และเชื่อว่าในอนาคตต่อไป ปลาสลิดจะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ของดีประเทศไทย สุดยอดปลาสลิด